อ่ามื้อนี้จับกลุ่มซุ่มกันกินแบ่อืม อันนี้บ้านบ่าวลาวใต้จัดให้นะพี่น้อง <laughs> โอ้คักๆอยู่
วิ่งแบบผู้เล่าวิ่งแบบมีขาบัดนี้น่ะ
เอออ่าอันนี้ก็ทีมงานเนาะพี่น้องสบายดีบ่าวลาวใต้สบายดีเนี่ยพี่น้องเฮาเบิ่งอยู่เด้อนี่เด้อ <laughs> ตาหลายขวดแล้วจนเว้าบ่เป็นพี่น้องเอ้ยได้ย่อมือย่อมือไหวพี่น้องซื่อๆเว้าบ่ออกเลยบ่าวลาวใต้มื้อนี้ <laughs> มื้อนี้บ้านบ่าวลาวใต้จัดฮ้านปิ้งแบ่ <laughs> ฝนก็กระหน่ำลงมาพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นวิธีเผาแบ่อยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นใช้โทษเผาแล้วบ่ได้ดังฟืนดังไฟพี่น้องเออต่อแก๊สขึ้นมาเผาเลย แบบง่ายๆเด้อแบบสบายๆเลยเด้อพี่น้อง บ้านเฮานี่ส่วนสิได้กินเนาะพี่น้องเบิดฟืนไปตั้งหลายกองอันนี้บ่ได้ยากดอกพี่น้อง จับท่อไฟขึ้นมาเล็งใส่โลดฮะ เดี๋ยวก่อนไปฮอดไสมาฮอดไสแหละอันนี้พี่น้องบ้านเฮาเด้อนี่เดี๋ยวชุมชนหมู่บ้านเฮา
อยู่ดีไหมห้าง
เออเด้อ
มองเก้ามองเก้ามอง
ไปฮอดไสมาฮอดไสแล้วโอ้ใกล้แล้วเนาะอ่ะใกล้ที่ได้จุแล้วแม่นบ่แจ่วจุมีแล้วบ่บ่าวลาวใต้เพิ่นเอิ้นว่าหยังก่อนนี้นะ
เลือดแปลงหอย
เลือดแปงหอย โอ้ยหอมเด้เนาะ
เอาเปิดก่อนมาดิ
ป้าเตะดังมาหุยๆอ่ะแซ่บๆนำกันพี่น้อง
กินเลือดไปหอนก็บ่
โอ้
เลือดแป้งหอย
เลือด เลือดแป้งหอยนี่มี มีหยังในผสมอยู่ในเลือดแป้งหอยนี่ บอกบอกสูตรแน่มาสร้างบอกสูตรแน่
มีหอยเลยแหละ
ฮะ
ปาดคอ
มาบอกสูตรแน่มีหยังแน่
มันมันมันปาดข้อหอยเอาอย่างเดียวเลยมันบ่จักจะเห็นบ่จักจะ
ฮะ
โอ้ย
ว่าหยัง
บ่เคยกินจักเทื่อเคย
โอ้หอยมีเลือดข้อยก็ข้อยก็อยากลองเบิ่งอยู่ได้
เบิ่งก่อนนี่นะเด้อ น้องชาย น้องชายที่ดื่มซี่มึงในเดือดแป้งหอยนี่นะ
เออเอาซิมซิมซิมปลาตัว
ที่ซี่มึงเลยโอ้แขนคักเอ้ยโอ้
เลือดแปลงหอยว่าแต่เออเอาเอา
เลือดแป้งหอย
เอาแซ่บแซ่บปลา
เกิดมาบ่เคยกิน เอาแซ่บๆแล้วเอา
เอาเอาซิมเออเอาเอาปลาตัว
อืม
ปลาคักบ่
เอาเพชรใส่น้ำเอาเพชรใส่น้ำ
คักบ่เอาคักบ่
อืม
เดี๋ยวเพชรใส่น้ำ
โอ้แซ่บอืม
เพชรใส่น้ำอืม
อืม
มาได้เอา
หัวมาแล้วคักคักคัก
เลือดหอยคือเนี่ยหุ่นเลือดหอยเนี่ยคือหลายแท้
ครับบ่ โอ้แซ่บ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 
ปาดข้อหอยมันเลย
สร้างเว้ย
เออ
โอ้เฮ็ดแซ่บเลยนะเนี่ยบ่เคยกินจักตัวหากินเดือดครั้งเดียว
เออเออย่างกายดังข่อยหอมเตะดังข่อยมาหุยหุยๆ
เกิดมาบ่เคยกิน
เกิดมาไม่เคยได้ยินนะ
เออคักอีหลี บ่เคยได้กินอีหลีแล้ว
เกิดมาบ่เคยกินครั้งเดียวนี่ล่ะ
ข่อยสิเคยเห็นว่าเลือดหอยหลายปานนี้เนาะ
เดือดแป้งหอยยังวะ
ให้มันให้มันกวักเราเลยก็มันค่อยได้เลือดไหล
อื
เลือดแปลงหอยนี่บ่แทงใจบ่บ่แทงใจไผบ่
หมอเลือดแบ่แต่ว่าเอาหัวมาซอย
เออ โอ้ สูตรเนาะสูตรจังซั่นเออบอกให้ฟังแหน่บ่เคยกินเนาะพี่น้องทางบ้านเพิ่นก็สนใจเด้
ดูจังสัน อันเลือดแบ่เรื่องนี้เลือดแบ่
โอ้เลือดแบ้
เลือดแบ่
เออ
ขายแบ่มื้อนี้แล้วเลือดแบ่
เออ
เอาหอยมาซอยไปเฮ็ดเลือดแป้งหอยเข้าห้องเลือดแป้งหอย
โอ้จังซั่นบ่
บีบน้ำใช่หรอวะ
อืม
โอ้
บีบน้ำใช่ไหม
โอ้ได้เลือดแซ่บ เลือดแบ่เฮ้ยกินเลือดแบ่
กะปิเขามีบ่มีกะปิบ่
คักเนาะ
ขายแบ่ตัวนึงมื้อนี้นะ
กะปิทั้งอันคนก็ต้องมีแล้วเว้ย
เออ เออ
โอ้กะปิมันคู่มันเพชรเลย
เราว่าจะได้กะปิ
อืม
โอ้คักบ่
พี่น้องเออ
เนี่ย
กูบอกเลยเรื่องว่า
แซ่บบ่
บ่ขาว
มึงบ้านกูชวนมึงมา
ป้าเจ้าเป็นแต่แซ่บเนาะ
ขาวขาว ขาวเดี๋ยว
อาแซ่บแซ่บนำกันพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อทางบ้านเฮา <laughs> เลือดแปลงหอยว่าซั่นเออ
บ่เคยกินนะ
อันนี้เว้าตามสร้างเพิ่นว่าเนาะ
ไอ้ชวนบ่มากินเลือดแปลง
เป็นครั้งแรกบ่ไอ้ถามแหน่
ว้าวเลือดแผงหอย
เป็นครั้งแรกบ่ได้กินละละเลือดแปลงหอยนะ
เนื้อตะมิดเลยเคยเคยกินไหม
โอ้ครั้งแรกเคยได้ได้เคยกินเพิ่นว่าว่า
คอยนี่แล้วยิงกันคอยแล้วมาแล้วไม่อายคอยมามาคอนมาเฮ็ดเลือดแป้งหอย
มาแล้วก็เข้าไปนั่นเลย
เออ
เป็นยังไงล่ะแซ่บบ่
มานี่แล้วก็เข้าไปพร้อมกันเลยแหละ
เวลาเวลาบ่กินนี่
มานี่แล้วเข้าไปพร้อมกันเลย
โอ้แซ่บ
อืมแซ่บคักบ่
แซ่บแซ่บ
เวลาบ่กินเลือด
เคยเดี๋ยวถามอย่างล่ะเคยได้กินจักเทื่อบ่เคยแม่นบ่
ไปพร้อมกันเลย
ครั้งแรกแซ่บเลยแม่นบ่
ยังบ่เคยได้ยินชื่อชื่อเนาะ
โอ้บ่เคยได้ยินชื่อแต่มื้อนี้ได้ยินเลยได้กินพร้อมแม่นบ่
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
คัก
แซ่บ
ยกโป้
ลืมตอนเราเฮ็ดฉันลืมเอา
โอ้แซ่บ
เออ
คลิปจะไปเอาอยู่วะ
เอออือหือบ่แหล้วเขาก็ข้ามหมักอีหลุม
ข้าบัก
เออข้อยก็ข้ามหมักอีหลุมแม่บ้านบ้านเราใต้มื้อนี้จัดอันอาหารปิ้งแบ่
สบายดีสบายดีมื้อนี้
ไอพีมันเอายังเอาเบียร์แล้ว
มีทั้งลาบเลือดแปลงหอยว่า
อ่ะอ่ะ
เออ
ซั่นเออ
ซิมึงดู
ข้าข้าวได้ไหม
เลือดหอยก็หลายเอาที่เอาว่า
แซ่บบ่เอาคำใหญ่ๆ
เอ้ยคักๆม่วนๆมื้อนี้พี่น้อง
โอ้คุณน่ะแซ่บแซ่บนะมาเด้อมาเด้อทุกคนแซ่บแซ่บ
เขากินห้านปิ้งแบะเขาบ่
มากินเลือดแป้งแม่
โอ้บ่เคย
กินเลือดแบะ
อืมอืม
ได้ยิน กินแซ่บ
เอิ้นแซ่บก็เอิ้นพี่น้องมากินแหน่เรื่อง เอิ้นพี่น้องมาเด้อพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อมากินเด้อ
เออมาเสียพี่น้องทางบ้านเฮา
ลาบลาบ
หอยหอย
เออ
เอาได้ไหม
ไปมัก
เออ
กูไม่เห็นเลย
เอา เอาอันนี้เลยให้มักหอยนะกินเด้อพี่น้อง
นี่บักเพชรนี่บ่ล่างมัน
มาโชว์กล่องคอยแหน่ตักแล้วโชว์อ่าอ่าแซ่บเพราะว่าครั้งแรก
อ่าอ่าอ่าสบายดีทุกคน
เอาหน้าคนออกก่อนได้อแล้วบ่เอา
ได้กินเฮา
เดี๋ยวมากินเลือดแป้ง
แล้ว
เออเด้
บอกก็ไป
อยกโปะเออเออสุดยอดเลยแม่นบ่ไอ้โอ้
สองโป้วันเนอร์
แม่นว่าสองโปะป้าเจ้าเพิ่นให้สองโปะเลยพี่น้อง ความความแซ่บความอร่อยอ่ามีสูตรมาจากต่างถิ่นเด้อพี่น้อง
อืม อืม
เออถิ่นนี่บ่เคยเลือดแป้งหอยบ่หลายขนาดนี้ <laughs> เพิ่นมาต่างถิ่นเพิ่นได้เลือดหอยมาใส่
มาเด้อมาเด้อแซ่บๆน้ำกันเด้อ
<laughs> คัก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 
แซ่บ
อันนี้ อันนี้ไม่ยังจ้ะอันนี้กับแก้ม
เออ
ลองแก้ข้าว
แก้ข้าว
ตัวนี้แก้ข้าวว่าซั่น <laughs> เออมื้อนี้ได้สูตรมาแซ่เนาะเลือดแปลงหอยว่าซั่น บ่มีมีแก้มกะปิอีกบ่โอ้โต
ไอ้คอน
คัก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 เนาะ
หาก็บ่เห็นมันอยู่ใส่บักโทษข่อยฮะ
หืม
บ่นั่นน่ะบักโทษจะไปอายไปดังไฟไปเออเออเออ
อ่าติโตมันคักแต่ได้
เออ
เที่ยวกินแล้วพี่น้องโอ้ยปบ
คักเอาแท้เอาว่าแม่นบ่ป๊าดโต
เออเออบ่บ่กินบาดนี้อืมค่อยกินแล้วค่อยบ่ได้ยอมแล้ว
เอาคักๆเอาเอาให้สุดใจเลย
มาเพชรเพชร
อืม
เอาหมักพริกหมักพริกคุยกะปินำอีกว่าซั่น
กินบ่ได้มันยอมตัวนั้นว่า
นี่หมักพริกสดผักในสวนพี่น้องผักในสวนหมักพริกในสวน
ว่าก็พ่อไปขาแบไม่เลือด
โอ้ยก็มากินมันเด้อเสียดายมันเนี่ยอืม
เบิ่งเบิ่งหาตัก
โอ้นี่เขาฝ่ายทหารเลยเขาหูจักหมดนะ
เออแม่นเนาะโอ้คักๆๆๆป๊าดโตเออบีบบักนาวโหดอะป๊าดเป็นตาคักอีหลีเป็นตาแซ่บคักขนาดเลย
เขาหูจักเฮ็ดได้
เออ
โอ้นี่เขาหูจักเฮ็ดเด้อ
ป๊า ดโต
บ่คอน
อือพู้นน่ะ
บ้านน้องอยู่เมืองลาวอยู่สวรรณเขตวะ
ไม่จันไม่จัน
เวียงจันทน์
มาบ่เคยกินเลยเอ้ย
เออกินโลดเอาๆตามสบายเอาคำใหญ่ๆแหน่ผักหอมใส่
นี่นี่เบิ่ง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 ไง
ป๊าดโตคักอีหลี
อืม
เอิ้นพี่น้องมากินมาพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเอ้ย อ้าวเอาเลยคุณยายรีโฆษณาซอย
มากิน เออบ้านบ่าวลาวใต้มื้อนี้
อ่า
พี่น้องลาวใต้ได้กินลาบแปงหอย
ลาบแป้งงอย
<laughs> ลาบเลือดแปงหอย
คอยเอาเจ้าเจ้าลงก่อนเลย
เออค่ะ
เออก็น้องชายแล้วเปิดคืน
การเจ้าไปบ่เข้าไป
เรื่องขอโทษเนี่ย
นะ
อันนี้แหละพี่น้อง คนเมาล่มกันน่ะ
เอา
เอ่อคู่ไผคู่มันล่มกันแล้วบ่มีไผฟังไผ
เออโอเคน้องฮักแพง
ไอ เอานักเอานักข่าวมากินเบียร์เลยนะสิ
ฮักแพงกัน
คือหน่อย
บักดอนเอ้ยบักดอนนั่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 นบัก
คือล็อบสเตอร์มา กูสิซื้อ
บักไก่
ล็อบสเตอร์กูซื้อ
ออกกันนะนะ
เราเบียร์ไว้
เป็นหมดแล้ว
มันเป็นน้องคอยละแต่ละคนน่ะบักดอนหาสิบปี
อ๋อ
บักไก่สี่สิบสาม
ฝาก <coughs> ฝากคำทักทายเมื่อหาพี่น้องทางบ้านบ่นี่น่ะ แม่นบ่
ขอเบิ้งขอเบิ้งคลิปแล้วขอเบิ้งคลิปน้องชายแต่ละคนน่ะขอเบิ้งเบิด
โอ้ อันนี้เพิ่น FC เพิ่นทางฝั่งลาวเด้อพี่น้องเด้อ
ขอเบิ้งแล้วตลอดนะ
เออเนี่ยๆๆๆเพิ่นนี่ FC ทางฝั่งลาวน่ะพี่น้อง
บักรอนเนาะว่านั่นเบิ่งตลอด
ผู้ใส่หมวกนั่น ผู้ใส่หมวกปิ้นหน้ามาน่ะ
บักรอนบักไก่
เออ
กันออกไปนั่นน่ะเขาเห็นนั่นน่ะ
เขามี
ที่วันนั้นน่ะ
อะพี่น้อง กลุ่มชุมชนบ้านเฮาเนาะบ้านบ่าวลาวใต้ก็มีส่ำนี้ล่ะม่วนซื่นนำกัน
เก้าโตสิบเก้าโต
อะพ้อกันโอกาสหน้าเนาะพี่น้องเนาะ